งั้นเราก็แกะดูตรงนี้
อะไรมาครับเนี่ย
อันนี้จะเป็น M92
มาเต็มเลย
92F ได้ไหมครับ
M92
ของมาเต็มเลย
ต้อง F อะไร ต้อง F เงิน ต้อง F สีเงินนะครับ
นี่ก็
Marking WE นะครับ มีอะไรอีกครับ
อันนี้ก็
ไหนดูรังอื่นซิมีอะไรมั่ง
นี่จะเอาลังนี้ขึ้น
ไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
สีเงิน
เรียงดีๆ
อันนี้สีเงิน
เงินนั้น
นี่อะไร731ลูกโม่
731
ยกมาดูซิ ดูของหน่อย731วินการเข้าแล้วนะครับ วินกันนะ มีอะไรอีกมาดูซิครับ หมดยาง731ยาง มากี่รัง10 ลังได้ไหม
3 ลัง
โอ้มาเครื่องเลย ไม่ต้องรอนะครับมาเครื่องเลย แกะด่วนๆเลยลูกค้ารออยู่
3
หยิบมา
M92
หยิบมาหยิบมา
M92 ดำ
เอาสองดำเหรอ รู้ได้ไงว่าดำ ใช่ข้าง F ดำ
ถามว่าแพ็ค
สีดำนะครับสีดำ เข้าแล้วนะครับสีดำเงิน
1911
ดู191ดิ191มาดูดิ แน่นไปหมดแล้วเนี่ย911เงินนะครับ
เปลี่ยนลำดู ใช่
เป็นรุ่น1911เงิน แก้มดำนะครับ
อันนี้น่าจะดำเนี่ยอันนี้ไป อันนี้
โรงงาน Red Back Checker Kit
สีดำ
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง1911สีดำ มีแก้มธรรมดานะครับ เป็น full marking นะ แต่ไม่ได้ร่องลึกนะครับ full marking เป็นแบบ สกรีนเลเซอร์นะ เพิ่งลงเครื่องสดๆร้อนๆ